สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ทาง Facebook BOON NEWS YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชัยโยบทที่ว่า การฝึกใจให้หยุดนิ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต อย่าให้มีสิ่งใดมาเป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า เจ็บไข้ได้ป่วย หรืออ่อนเพลียเพียงไรก็ตาม ให้ลงมือนั่งสมาธิกำหนดจิตไปเลยว่า เราจะหยุดนิ่งให้ได้ เมื่อเราตั้งใจแน่วแน่อย่างนี้ ไม่ช้าความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็จะหายไป เปลี่ยนมาเป็นความสุข แม้ความทุกข์ทรมานที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะเลือนหายไป ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างกรุงเทพมหานคร จัดพิธีทอดผ้าป่าติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จสถาปนาอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เพื่อรองรับสาธุชน และอำนวยความสะดวกให้แก่คณะพระธรรมยาตราค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จ สถาปนาอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างซึ่งวันนี้คณะเจ้าภาพทุกท่านได้ทำบุญด้วยการนำทรัพย์สมบัติที่หามาได้โดยยากมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา น้อมอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปิติในบุญ สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีในเดือนนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรสร้อยเพชร กัลยาณมิตรโสรยาโสตระและครอบครัว โดยภายในงานได้กราบนิมนต์พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริธโนเป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดผ้าป่า ได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรสร้อยเพชรโสตระนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่กัลยาณมิตรโสรยาโสตระจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรปทุมวานอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายแผ่นพื้นสำเร็จ กัลยาณมิตรอัญชนาวงศ์สุรไกรนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร กัลยาณมิตรทรงศรี กัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณีนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ทางด้านกัลยาณมิตรนิพาพันธ์ทองเต็มนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมคณะประธานเอกก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ เช่นเดียวกับคณะประธานรอง ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม เพื่อสั่งสมมหาทานบารมี เป็นเสบียงบุญติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า ซึ่งปัจจัยที่ทุกท่านนำมาถวายในวันนี้ จะนำไปสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เพื่อรองรับสาธุชน และอำนวยความสะดวกแก่คณะพระธรรมยาตราที่จะเดินทางไปกราบสักการะพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ อาคารตรงข้ามวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี้ยเป็นศูนย์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นศูนย์ที่จะสามารถที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก และในในระยะเวลาอันอันใกล้นี้ พระธรรมยาตราเนี่ยจะต้องมาพักที่นี่ ไปร่วมทำกิจกรรมกราบนมัสการหลวงปู่ พอเสร็จกราบนมัสการหลวงปู่เสร็จ ก็จะต้องเดินทางกลับมาที่ศูนย์แผ่นดินน้ำใสนี้ เพื่อเดินทางกลับโดยทันที แต่ถ้าเมื่อใดที่อาคารที่พักสงฆ์ของศูนย์นี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พระธรรมยาตราเนี่ยก็จะสามารถมาพักปฏิบัติธรรม แล้วก็ทำวัดเย็นได้โดยสะดวก และได้อยู่ที่นี่เพื่อที่จะให้สาธุชนเนี่ยได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็เดือนหน้านะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันทอดพระป่าในวันที่วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนะคะ
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้ BOON NEWS มีภาพบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี และธุดงคสถานจันทปุระ จังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยทุกพิธีกรรมสร้างความปลาบปลื้มปิติและประทับใจ แก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวชในพระพุทธศาสนา เราไปรับชมภาพแห่งความปลื้มปิตินี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีและธุดงคสถานจันทบุระ จัดงานบรรพชาและอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ สามพัน รูปทั่วไทย วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบ้านอ่าง อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ภาคเช้า เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ได้จัดพิธีขอขมาและมอบผ้าไตรของนาคธรรมทายาทจำนวน สิบแปด รูป โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองของนาคธรรมทายาทเข้าร่วมพิธี และอนุโมทนาบุญกับผู้รับการบวชในวันนี้ ด้วยความปลื้มปิติในบุญพิเศษเป็นอย่างยิ่ง โดยนาคธรรมทายาทได้เข้ามารายงานตัวและเตรียมความพร้อมที่จะเข้าพิธีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ภาคบ่าย เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พิธีบรรพชาและอุปสมบทหมู่ ณ วัดบ้านอ่าง อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี โดยมีนาคธรรมทายาทจากธุดงคสถานจันทบุระอีกจำนวน สิบสอง ท่าน เข้าร่วมพิธีด้วย ในวันนี้จึงมีผู้เข้ารับการบวชเป็นพระภิกษุจำนวน สามสิบ รูป โดยมีการตั้งริ้วขบวนของนาคธรรมทายาทในชุดขาวบริสุทธิ์ ตามด้วยพานดอกไม้ ริ้วขบวนของพ่อแม่ผู้ปกครอง ถือบาตรและผ้าไตร พร้อมหมู่ญาติ ร่วมเวียนประทักษิณ เพื่อส่งบุตรหลานของตนเข้าโบสถ์เพื่อบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยมุ่งหวังจะมีส่วนร่วมในอานิสงส์จากการบวชในครั้งนี้ ตามคติของชาวพุทธที่ว่า เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นั่นเองในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสุจิตกิติวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดบ้านอ่าง รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พิธีบวชเสร็จสิ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จากนั้นได้มีพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมแก่พระบวชใหม่ ด้วยบรรยากาศที่อิ่มเอมใจ ในบุญที่เกิดขึ้นอย่างมีความสุข
ตั้งใจมาบวชโครงการบูชาธรรมหลวงปู่นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยตั้งใจเลยที่จะบวชเพื่อจะเดินธรรมยาตราแล้วก็อยู่จนจบการเดินนะครับ ซึ่งการเดินเนี่ยครั้งนี้ตั้งใจจะทำสมาธิตลอดการเดิน แล้วก็อยู่ในโครงการเนี่ยเพื่อทำสมาธิให้ได้ดีที่สุด เพื่อได้บุญสำหรับตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็ส่งบุญเนี่ยให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติทั้งหลายนะครับ แล้วก็ขอน้อมบุญนี้ถวายแด่หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายด้วยนะครับ
ครั้งนี้เป็นการบวชครั้งที่เก้าแล้วครับก็ มีเป้าหมายที่จะแบบว่ามาเติมบุญให้กับตัวเองทุกๆปีครับ เพื่อที่จะแบบว่าฝึก การรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาให้ทุกๆปี แล้วก็ให้ฝึกการปฏิบัติธรรมเนี่ยให้เป็นปกติ แล้วก็เติมบุญให้กับตัวเองทุกๆปี
สิ่งที่ได้จากการเข้ามาบวชหนึ่งคือจากที่เราเคยดูดบุหรี่กินเหล้าเราก็สามารถที่หยุดได้แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิก็รู้สึกว่าจิตใจเราสงบ แล้วก็เย็นขึ้น
บุญบวชเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลย สามารถทำให้เราลื้อผังจนสร้างผังรวย เราทำหนึ่งสมองสองมือมันช้าจะทำทำธุรกิจมันก็สำเร็จช้า ก็เลยคิดคิดในใจแล้ว พอคิดในใจเสร็จก็คุยกับลูกว่าลูกครับบวชให้คุณแม่ แล้ว คุณแม่จะดูธุรกิจให้เอง แล้วลูกก็ไปบวชลูกก็โอเค ลูกบวชมาเก้าครั้งแล้วนะครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ มันก็เลยแบบว่ามองตาก็เลยรู้ใจ แล้วคุณแม่ก็เลยโทรไปหาเพื่อนเขา ไลน์ไปบอกเพื่อนเขาก็คือน้องเอสคุณป้าก็ไลน์ไปว่าน้องเอสได้เวลาบวชแล้วนะลูก แล้วน้องเอสก็บอกว่าได้ครับคุณป้าได้หลานป่วยมาอีกคนนึงเขาก็โทรชวนกันตลอดนะคะก็เลยมาวันนี้ก็เลยปลื้มมาก
ลูกชายก็ชอบทางนี้อยู่แล้วเขาเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็เขาก็ถามแม่ว่าแม่เต็มใจไหมจะให้ลูกชายบวชหนูก็เลยบอกโมทนาสาธุไปเลย <laughs> เขาก็ดีใจแล้วเขาเองเขาก็ภาคภูมิใจนะเขาก็บอกว่าบวชครั้งนี้เขาก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็บวชครั้งนี้ก็เหมือนว่าโอ้โหแม่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ <laughs> เขาก็บอกว่า แต่เขาก็เต็มใจค่ะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่รู้นะเขาจะบอกว่าเขาบวชครั้งนี้จริงๆเขาจะบวชแค่สองเดือนแต่จริงๆแล้วเขาก็เหมือนเขาจะขอสามเดือนแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าเลยสามเดือนได้หรือว่าขึ้นสี่เดือนเขาจะไม่สึก ปลื้มใจมากๆได้มาบวชลูกชายลูกชายก็เต็มใจค่ะ
เป็นผู้นำรถผู้นำบุญอยู่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะแล้วก็ทำภารกิจทุกโครงการของหลวงพ่อทุกโครงการค่ะแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการบวชเดินธรรมญาตราก็การชวนครั้งนี้รู้สึกว่าง่ายค่ะรู้สึกว่าไปเจอไปเจอเขาอย่างง่ายๆมีการบอกต่อกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องไปออกไปหาทุกวันไม่ได้เสียเวลามากก็ได้คนมาอย่างง่ายแล้วก็อาศัยบอกญาติพี่น้องเราด้วยว่ามีใครอยากบวชนะแนะนำได้นะบอกพ่อบอกแม่ช่วยกันบอกอย่างเงี้ยมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ทุกๆครั้งจะมีโครงการบวชก็ปกตินั่งสมาธิหรือเอาบุญใหญ่ก็จะอธิษฐานขอหลวงปู่อยู่ตลอดอะค่ะว่าหลวงปู่เจ้าขาโครงการหลวงพ่อจะการบวชจะมาถึงแล้วก็ขอให้ลูกเจอคนที่ใช่เลยไม่เสียเวลามากให้เจออย่างง่ายๆเลยมาแบบเป็นอัศจรรย์อย่างนี้ค่ะแล้วก็ได้ดังที่ขอเจอง่ายไม่ได้ต้องไปควานหาอะไรมากเพราะเราก็ทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เจออย่างง่ายๆเป็นอัศจรรย์แล้วก็มีพ่อช่วยชวนด้วยพ่อก็ได้มาสามคนตัวหนูเองกับแฟนก็ช่วยกันก็มีผู้นำบุญช่วยบ้าง ได้มาแบบอัศจรรย์ แล้วก็ในโครงการนี้รู้สึกว่าตั้งแต่เข้าโครงการมาปลื้มทุกช่วงเวลา ตั้งแต่เข้าวัดขอขมา แล้วก็ บวช เพิ่งบวชเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยค่ะ ปลื้มทุกช่วงเวลา มีความมีความสุข สุขบุญหลั่งไหลผ่านหัวใจ เป็นสุขอะค่ะ รู้สึกว่า ไม่ไม่อึดอัดในการทำหน้าที่ อยากขอบคุณหลวงพ่ออะค่ะว่าได้มีโครงการแบบนี้ให้ลูกๆได้เอาบุญได้บุญเยอะปลื้มใจ นั่งสมาธิก็ดีด้วยค่ะ ใจนิ่งง่ายด้วย เวลา บุญแบบนี้ส่งผลสุขต่อใจ
โครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ สามพัน รูปทั่วไทย เพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นี้ จะมีส่วนสำคัญ ที่จะสร้างพระแท้ที่โลกต้องการ และฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กลับคืนมา อันเป็นเหตุให้เกิดสันติสุขและสันติภาพโลกอย่างแท้จริง
ผู้แทนวัดพระธรรมกายร่วมอำนวยพรปีใหม่แก่สื่อมวลชน พร้อมทั้งได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายในปีต่อๆไปอีกด้วยค่ะ พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ด็อกเตอร์ รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายได้เดินทางไปอำนวยพรปีใหม่สื่อมวลชน และขอบคุณผู้บริหารสำนักข่าวต่างๆ ที่ได้เอื้อเฟื้อพื้นที่สื่อนำเสนอกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทั้งในและต่างประเทศของวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และภาคีเครือข่ายต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง โดยได้เข้าพบคุณสันติวิธีพรหมบุตร บรรณาธิการข่าวภาคสนาม และคุณฉัตรชัย เริ่มพยัพบรรณาธิการรายงานข่าวเย็นประเด็นร้อนช่อง เจ็ด เอช ดี คุณณัฐพงษ์ ภัทรพงศ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักข่าวไทย คุณปิยกมล เดชนิมิตชัย ผู้อำนวยการฝ่ายดิจิตอลคอนเทนต์แพลตฟอร์ม ในครั้งนี้ คุณณัฐพงษ์ ภัทรพงศ์ ได้พาคณะทีมงานเข้าเยี่ยมชมห้องบันทึกเทปรายการข่าว จากนั้นคณะทีมงานได้เดินทางต่อไปยังอมรินทร์ทีวีเข้าพบคุณสัมพันธ์ชเอม รองผู้อำนวยการฝ่ายข่าว ซึ่งในครั้งนี้ได้มอบรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี ขนาด ห้า นิ้ว เป็นธรรมบรรณาการ และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนเจอร์กิฟต์ พร้อมทั้งอำนวยพรปีใหม่ นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายในปีต่อๆไป ซึ่งจะได้ปรับให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากล ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรภาคีภาครัฐและเอกชน จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน จาก สิบห้า โรงเรียน และมีคณะสภานักเรียนจากโรงเรียนอนุกูลนารี เป็นสตาฟช่วยฐานกิจกรรม พร้อมกับนักศึกษาฝึกสอนจากโรงเรียนร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาเป็นวิทยากรฐานกิจกรรมอีกด้วย โดยในภาคสายเด็กดีวีสตาร์ได้เข้าฐานกิจกรรม Vista Activity Learning ฐานที่หนึ่ง ชมภาพยนตร์ฟื้นฟูศีลธรรมโลก ไอ ซี ยู เจ็ด วันหลังความตาย ฐานที่สอง ฐานกิจกรรมธรรมจักร และกราบไหว้ ฐานที่สาม การเดินและการถอดรองเท้า ฐานที่สี่ ฐานกิจกรรม Vista Greeting หรือการปฏิสันถานคุณครู โดยเด็กๆให้ความร่วมมือกับทุกฐานกิจกรรมเป็นอย่างดี สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนาถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระครูจันทธรรมานุวัตร ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เจ้าอาวาสวัดห้วยศรีทน เป็นประธานสงฆ์ โดยมีด็อกเตอร์พิมลวรรณ วรโชคทวีพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมฤทัย กล่าวรายงานและได้รับเกียรติจากนายสิริรัตน์ช่วยรักษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ต่อมาตัวแทนเด็กดีวีสตาร์ได้กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดีวีสตาร์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แสดงธรรม และให้โอวาทอันทรงคุณค่า ทั้งยังได้มอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่มาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกในปีนี้ ส่วนในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม เป็นการจับสลากหุ้นของรางวัล ซึ่งกิจกรรมเป็นไปด้วยความสนุกสนาน พร้อมได้รับความรู้ทางพระพุทธศาสนาในส่วนของคุณครู อยากพาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมให้มากที่สุด เพื่อฝึกหลักสูตรความดีสากล และอยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ในปีต่อๆไปค่ะ ในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดบทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรสิริเพ็ญประมูลทรัพย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซีจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โดยมีสาธุชนมาร่วมพิธีกรรมงานบุญทั้งที่วัด และร่วมพิธีกรรมทางออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ค่ะ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เมืองอาซูซา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์ โดยมีสาธุชนมาร่วมพิธีกรรมที่อุโบสถ และร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ภายในงานพระจิรายุทธ เตชุตโม ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่พระปวีณ ปิยวังโส จะได้บรรยายธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ภาคบ่ายหลังจากได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว พระปวีณปิยวังโส ก็ได้บรรยายธรรมะอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นประจำคืนวันเพ็ญค่ะ โดยภายหลังจากที่ชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมแล้ว ก็ได้ร่วมกันยืดเส้น ผ่อนคลายร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก จะได้กล่าวต้อนรับผู้ที่มาร่วมงาน และกล่าวถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมในวันนี้ จากนั้นชาวท้องถิ่นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน โดยพระอาจารย์แจ็คกี้ ได้นำปฏิบัติธรรมออนไลน์ผ่านทางระบบ Zoom นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ให้ธรรมะเรื่องความสำคัญของการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งได้แนะนำเทคนิคการปฏิบัติธรรม วิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น จากนั้นพระอาจารย์ได้เชิญทุกท่านจุดประทีป พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมร่วมกันและแผ่เมตตา ส่วนในช่วงท้าย พระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัย วิธีแก้ปัญหา รวมทั้งอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่น ภายหลังจบกิจกรรมทุกท่านต่างรู้สึกประทับใจและปลื้มใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งได้ร่วมเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอีกด้วยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร จากนั้นก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้สาธุชนทุกท่านยังได้ร่วมถวายผ้าไตร และถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และจุดประทีป พร้อมทั้งได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเนื่องในวันพระ ซึ่งทุกวันพระใหญ่เป็นวันที่ลูกหลานสามารถทำบุญ อุทิศไปให้บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยกระแสบุญจะแผ่ถึงหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้โดยตรง ส่วนผลบุญก็ยังจะเกิดแก่ผู้ให้ รวมถึงเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ และเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้ BOON News มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับที่สอง นครหลวง หก อันดับที่สาม นครหลวง สิบเจ็ด อันดับที่สี่ นครหลวง ห้า อันดับที่ห้า นครหลวง เก้า อันดับที่หก นครหลวง สิบสอง อันดับที่เจ็ด นครหลวง สิบหก อันดับที่แปด นครหลวง สิบเอ็ด อันดับที่เก้า นครหลวง หนึ่ง อันดับที่สิบ นครหลวง เจ็ด ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สอง จังหวัดสกลนคร อันดับที่สาม จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่สี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ห้า จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่หก จังหวัดลำพูน อันดับที่เจ็ด จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่แปด จังหวัดฉะเชิงเทรา อันดับที่เก้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน อันดับที่สิบ จังหวัดชลบุรี และในช่วงนี้ BOON News มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด หกพัน ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ไบเทิลเวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีเปิดห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลกในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบสาม ปีหลวงพ่อทัตตชีโว ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา ณ ชั้นสอง อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ ขอเชิญรับบุญตัดดอกเบญจทรัพย์ ในวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันแรกเริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนทุ่งสวรรค์ตะวันใส พี สิบสาม ประทุมเจดีย์ ฝั่งตรงข้ามมหารัตนวิหารโคด ยี่สิบ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอเชิญรับบุญปลิดกลีบดอกไม้ เพื่อโปรยต้อนรับพระธรรมยาตรา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะเริ่มรับบุญตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกา ณ วิหารโคดคอ สามสิบเอ็ด ส่วนในช่วงวันหยุดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะรับบุญถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าสัพพังปาราวสังทุกขังตกอยู่ในอำนาจผู้อื่นเป็นทุกข์ทั้งสิ้นค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ